เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย ผู้ให้ย่อมจะผูกไมตรีไว้ได้ ผู้ให้คือบุคคลผู้บริจาคสละให้ปันวัตถุสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยจิตอันบริสุทธิ์แก่ผู้อื่น มิหวังสิ่งตอบแทน ฝ่ายผู้รับก็ยินดีและดีใจ จะมีความรักเคารพนับถือและซึ้งในใจน้ำใจของผู้ให้ และยังมุ่งหวังที่จะตอบแทนตามกำลังความสามารถของตนจะทำได้ เพราะการให้นั้นนำความสุขความเจริญและประโยชน์มาให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้และผู้รับ แต่บรรดาการให้ทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าการให้ธรรมเป็นทานว่ายอดเยี่ยมกว่าการให้ทั้งหมด ว่าด้วยอานิสงส์เลี้ยงพระ ยัสมิงประเทเส กัปเปติวาสังปัณฑิตชาติโย สีระวันเต ตถะ โพเชตวาสัญญาเต พรหมจาริโนติ มีกถาพรรณนาอานิสงส์ถวายจตุปัจจัยไทยทาน มีอาหารเป็นต้นประดับสติปัญญาบารมีของท่านเจ้าภาพ ซึ่งเสียสละจตุปัจจัยออกเป็นค่าภัตตาหาร น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ตามธรรมเนียมบัณฑิตท่านสถิตอยู่ณแห่งใด ย่อมบริจาคทานในที่นั้น สมตามประพันธ์ภาษิตเบื้องต้นว่า ยัสมิงประเทเส กัปเปติ เป็นอาทิ แปลความว่า บัณฑิตชาติสำเร็จการอยู่ในประเทศสถานที่ใด พึงเชิญเราท่านที่มีศีลสำรวมระวัง ประพฤติพรหมจรรย์เลี้ยงดูกันในที่นั้น อธิบายตามในภาษิตนี้ว่า บัณฑิตนั้นได้แก่ท่านผู้รู้แล้ว ซึ่งประโยชน์ตนและผู้อื่น ประโยชน์ตนนั้นคือ 1. ทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์ 2. สัมปรายิกัตถประโยชน์ 3. ปรมัตถประโยชน์ ทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์แปลว่าประโยชน์ในปัจจุบันทันตาเช่น มันขยันประกอบการงานอันชอบรักษาสมบัติหน้าที่การงานชีวิตของตนและครอบครัวเป็นศีลธรรม คบหาสมาคมมิตรที่ดีงาม มีกัลยาณธรรมอันดีงามเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์และฐานะของตน ไม่ฟูมฟายและฝืดเคือง ที่แสดงมานี้เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน สัมปรายิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ข้างหน้ามีสี่ คือ 1. ศรัทธา ความเชื่อที่มีเหตุผล 2. ศีลการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยซึ่งสำเร็จจากวิรติ 3. จาคะสละวัตถุและกิเลสซึ่งเป็นสภาพผูกสัตว์ให้ติดอยู่ ปัญญาความรอบรู้ในองค์สังขารตามความเป็นจริงไม่ฝืนธรรมดา สังขารสี่ประการนี้เป็นประโยชน์ข้างหน้า ปรมัตถประโยชน์ประโยชน์อย่างยิ่ง ผลจากโลกนี้โลกหน้าได้แก่พระนิพพาน จัดเป็นประโยชน์อันสูงยิ่ง ท่านผู้รอบรู้ประโยชน์สาม และปฏิบัติตามประโยชน์ทั้งสามนี้ พระพุทธเจ้าขนานนามว่าบัณฑิตหรือนักปราชญ์ท่านอยู่ณสถานที่ใด ถึงเชิญเหล่าท่านที่มีศีลสำรวมระวัง ประพฤติพรหมจรรย์มาเลี้ยงดูกันในที่นั้น ท่านผู้มีศีลในที่นี้ มิได้บ่งชัดว่าเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต จึงสันนิษฐานว่า ผู้ทรงวิรติความงดเว้นการฆ่าการลัก ไม่ล่วงเกินประเวณีโลก ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มน้ำเมาชื่อว่าผู้มีศีล แต่เป็นเหถิมะบุคคลคือบุคคลมีศีลต่ำผู้ที่มีศีลอย่างสูงหมายเอาพระภิกษุสามเณร บาลีว่า อิทธภิกขุสีรวาโหติ ปาติโมกเข จะ สังวโร ผู้สำรวมในพระปาติโมกข์227 เรียกว่า ผู้มีศีลเป็นอุปริมศีลคือศีลเบื้องสูง อุดมเพศเป็นผู้ระวังสำรวมระวังอินทรีย์หกคือ ตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกถูกกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะ ใจได้รับอารมณ์ธรรมารมณ์ อารมณ์หกชนิดนี้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม ไม่ยินดีในอิทธารมณ์ เห็นเป็นสภาพอันหนึ่ง มีเกิดมีดับ ตามหน้าที่ของเขา เป็นประสบอารมณ์ที่ชั่วไม่แสดงโทมนัสขัดเคืองเศร้าโศกเสียใจ อิจฉาพยาบาทเห็นเป็นสภาพอันหนึ่ง เป็นสมบัติของโลกไม่มีใครถือกรรมสิทธิ์ชื่อว่าผู้สำรวมระวัง คำว่าประพฤติพรหมจรรย์ ผู้บำเพ็ญตนเป็นพรหม ทรงคุณสมบัติสี่อย่าง 1. เมตตา รักใคร่สัตว์ ทวิบาทจตุบาทพหุบาทอปาทบาท สองเท้าสี่เท้าเท้ามากหาเท้าไม่ได้ ชีวิตของสัตว์เหล่านี้เสมือนหนึ่งชีวิตของตน ทำลายชีวิตตนหรือรักตนของตน ไม่ทำความชั่วช้าลามก เพราะว่าอัตภาพร่างกายจะได้มาก็แสนยาก จะมีชีวิตดำรงทรงอยู่ก็ยากยิ่งนัก นึกได้เช่นนี้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูตนของตน ให้เป็นสัมมาอาชีพเรียกว่าเมตตา 2. กรุณา ความสงสารสัตว์และบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยทนุบำรุงอุปถัมภ์ค้ำชูสัตว์ด้วยกำลังกายกำลังวาจากำลังใจ กำลังทรัพย์ซึ่งตกอยู่ในกระแสชาติชราพยาธิมรณะ แบกทรัพย์สัมภาระคือขันธ์ห้า อันเป็นของหนักนี้อยู่ใครจะเปื้องทุกข์เหล่านี้ออกจากตน จนตลอดประกอบวิธีการต่างๆจัดเป็นกรุณา 3. มุทิตา ความพลอยยินดี ยินดีตามเสมือนหนึ่งตนได้หรือพลอยยินดีในความเป็นอยู่ของตนว่าเกิดมาไม่ตายแต่เด็กแต่เล็ก ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนให้อวัยวะวิกลคู่ควรแก่พระธรรมวินัย ทั้งได้พบพระพุทธศาสนาคู่ควรแก่พระธรรมวินัย ทั้งได้พบพระพุทธศาสนาจัดเป็นลาภอันสูงส่ง มีความยินดีในตนเช่นนี้เป็นมุทิตา ในเขาและเรา 4. อุเบกขา วางเฉยในอารมณ์ต่างๆทั้งส่วนของเขาและของเรา ซึ่งมาประสบเข้าวางตนเป็นกลางจัดเป็นอุเบกขา ผู้ตั้งตนอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ บัณฑิตเรียกว่า ประพฤติพรหมจรรย์คือประพฤติอย่างพรหมอีกในหนึ่ง ผู้ประกอบจิตสองอย่างคือ คันธธุระศึกษาเล่าเรียนท่องบนพระพุทธวจนะ ทั้งพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ให้ขึ้นปากขึ้นใจ ได้ในคำพูดพระหุสูตรวิปัสสนาธุระต่างเป็นสมถกรรมฐาน การอบรมจิตใจให้เป็นอัปปนาสมาธิ เป็นสมถกรรมฐานพิจารณาขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา หาบุคคลถือกรรมสิทธิ์ไม่ได้ ท่านผู้บำเพ็ญจิตสองอย่างที่แสดงมานี้ได้ชื่อว่า ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ส่วนมากท่านหมายเอาภิกษุสามเณร บางแห่งเรียกว่าบรรพชิต พระภิกษุสามเณรผู้อยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์และเพศฆราวาส มาถือเพศพรหมจรรย์จัดว่าพระเณรท่านสรรเสริญไว้ว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า หรือบางแห่งเรียกว่าศากยบุตร บุตรของพระศากยโคดม ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยกายวาจา ใจ อุชุปฏิปันโน ปฏิบัติตรงไม่เอียง ไปในกามสุขัลลิกานุโยคไม่น้อยไปในอัตตกิลมถานุโยคตรงตามอัตถังคิกะมรรคแปด ญายปฏิปันโนปฏิบัติเป็นธรรมไม่มุโขโรกนะเห็นแก่หน้าบุคคลลาภสักการะยึดธรรมเป็นธรรมาธิปไตยสามีจิปฏิปันโน ปฏิบัติเพื่อเป็นนายของราคะโทสะโมหะเป็นนายแห่งตัณหาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นทักขิเนยบุคคล เป็นบุญญเขต ฉะนั้นบัณฑิตท่านอยู่ที่ใด ย่อมนิมนต์พระภิกษุสามเณรไปเลี้ยงดูณที่นั้น คำว่าเลี้ยงพระเณรถ้าพิเคราะห์คำนี้แล้ว เป็นคำที่แปลกคำว่าเลี้ยงนั้นได้ยินเขาพูดว่า เลี้ยงควายเลี้ยงโค เลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาเป็นต้น ถ้าเทียบดูแล้วคล้ายกับคำว่าต่ำ ไปเหตุใดจึงมาใช้กับพระเณร ว่าเลี้ยงพระเลี้ยงเณร คล้ายกับเลี้ยงสัตว์ที่ว่ามา หากมีผู้นึกเช่นนี้ขึ้นแก้ว่าการประคับประคองมิให้ขาดตกบกพร่องคอยเพิ่มเติมเสริมส่ง มิได้คิดเอาผลกำไร ตั้งใจจะทำประโยชน์แก่ตนและภิกษุสามเณร จึงเรียกว่าเลี้ยงคือให้ฉันให้ดื่ม จึงใช้คำนี้ว่า คำว่าถวายนั้นคือถวายไตรจีวร บาตรสมณบริขารโบสถ์วิหารเป็นต้น จึงเรียกคำว่าถวายเพราะเป็นเครื่องอุปโภคคำว่าประเคนแปลว่าน้อมเข้าไปให้ของ ทุกอย่างรวมลงแล้วเป็นการเลี้ยงพระทั้งนั้นเหมือนอย่างท่านทั้งหลายเลี้ยงพระอยู่นี้ บัณฑิตเคยทำมาเทวดาเหล่าใด มีในที่นั้นให้ท่านเจ้าภาพอุทิศกุศลที่ทำอยู่เดี๋ยวนี้ให้แก่เทวดาเหล่านั้นด้วยเมื่อเทวดาที่ได้รับบูชาแล้วท่านย่อมบูชาบ้าง ที่นับถือแล้วย่อมนับถือบ้าง แต่นั้นท่านย่อมอนุเคราะห์เขา ประหนึ่งมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดจากอก บุรุษอาศัยเทวดาอนุเคราะห์แล้วย่อมทำกิจการเจริญทุกเมื่อปราศจากอัคคีภัย โจรภัย อุทกภัย สัตว์พาหนะ ไม่วิบัติด้วยอันตราย เรือกสวนไร่นาบุตรธิดาทนายาตของท่านเจ้าภาพผู้เลี้ยงดูปูปก ย่อมเจริญด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญจะนอนนั่งยืนเดิน อิริยาบถใดๆย่อมเป็นสุขทุกเมื่อ จัดว่าได้ทำทรัพย์ให้เป็นแก่นสาร อันจะติดตามตนดุจเงา ฉันนั้น สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายจงรู้ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คนหมู่มากย่อมคบเขา ผู้ให้คือผู้สละบริจาคให้ปันสิ่งของหรือวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งแก่ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ ฝ่ายผู้รับก็เกิดความยินดีดีใจ ซึ่งในน้ำใจของเขา เขาก็จะเป็นที่รักและเคารพของผู้อื่น คนเป็นอันมากอยากจะคบหาสมาคมกับเขาเพราะว่าเขานำประโยชน์และความสุขมาให้ เช่นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงให้ธรรมเป็นทาน ถึงแม้พระองค์จะปรินิพพานไปนานแล้วแต่ชนเป็นอันมากยังกราบไหว้เคารพบูชาพระองค์อยู่เสมอ ขอให้เจริญ